สวัสดีครับ เอฟ ซี YouTube บอยประจักษ์ และ เอฟ ซี Facebook บอยอีสุ วันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีอีกวันนะครับ ที่ปล่อย รถหกล้อ เอ็น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ซึ่งมีความยาว สาม เมตร ต่อแท้งดูดสิ่งปฏิกูลขนาด สี่พัน ลิตร นะครับ ผมพร้อมอุปกรณ์พร้อมใช้งานเลยนะครับผม อันนี้ก็ขอขอบคุณ พี่อรุณรุ่งนะครับ คุณอรุณรุ่งนะครับ อยู่ เขตอำเภอคอนบุรีนะครับ อยู่จังหวัดนครราชสีมานะครับผม ที่ไว้วางใจมารับรถ ต่อแท้งดูดสิ่งปฏิกูลนะครับ หรือรถดูดส้วมนั่นเองนะครับ เป็นรถใหม่ป้ายแดงไปใช้งานนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ไว้วางใจผมบอยอีสุ นะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่อยากจะได้รถต่อแท้งดูดสิ่งปฏิกูล รถใหม่ป้ายแดงแบบนี้นะครับ ก็ทักมาหาผมได้นะครับ คันนี้ก็จะเป็นถัง สี่พัน ลิตรนะครับผม จุดเทหนึ่งทางนะครับ ราวบนทึบนะครับ แล้วก็มีวาล์วสองนิ้วอยู่บนฝาถังพร้อมเรียบร้อยเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้ออปชั่นแบบไหนก็ทักมาโทรมานะครับ ช่องทางติดต่อผมนะในช่องทาง YouTube ก็ช่องบอยประจักษ์ ช่องทางของ Facebook ก็บอยอีสุนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สี่ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สี่ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับ อ่าถ้าอยากได้รถดูดสิ่งปฏิกูลให้นึกถึงผมบอยอีสุนะครับ